इमिनासकारेण पुर्थापि पोचयामि इमिनासकारेण थपि पोचयामि इमिनासकारेण सङ्खा अपि पोचयामि रहम् समासम्भुतो พุทธังพระขวันตังอภิวาเทมิสว่าคาโต่อพระขวตาธรรมโมธรรมังนามาสามิสุปฏิปันโนพระขวตาสาวกสังโฆสังฆังนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจันติ ธรรมสารนังขจามิสังฆสารนังขจามิทุติยัมติพุทธังสารนังขจามิทุติยัมติธรรมังสารนังขจามิทุติยัมติสังฆสารนังขจามิตาติยัมติพุทธังสารนังขจามิ तियम्बेखम् अम् शरणम् खचामि तातियम्बे सङ्खम् शरणम् खचामि इति पिसोपक्वा अरहंसम्ब सम्बुतो वीर्चाचरणसम्पन्नो सुखतो लोकवितो अनुतरो पुरिसखम्ब สัทธาเทวมนุษย์นังพุทโธภควาติสวาคาโตภควตาธรรมโมสันทิธิโกอากาลิโกเอหิปันสิโกโอปะนายิโกปัจจตังเวทิตะโพวินโยอิติสุปติปันโน pakkawato sawwa kasang ko Pu pati pano pakawato saw kasang ko Ya ya patipano pakawato sawwak kasang ko sammi sipatipano pakkawato saw kasangko ya ditang อถาโพธิสัพพคลาเอสะภควตโสาวะคะสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยธากิณายโยอัญชลีกะระณิโยอานุตตระนคุณเตังโลกัสสาติ

าวันติโยชนปทางกุลิมาละวันต่างเอตเทมเทศังคตมาโนชิตวามุนิมโทวตานเตชะสาภาวะตุเมชยามังคลาในการตวานักการธมุทาราจิวะคาเพิเนยาเจนจายโททวจนาจนากาย अप्चे संते नसो माविकिना चितावा मुनिंधो तंते चसापवा तूमे चया मांगा लानि सज्जां विहा या मति सज्जा कवा तके तूंग वा तापिरो विता わもねんどあたんて。<music> จชะสาขวัตุเมจยะมังคะลานินานโทปานานทัพุจัขังวิปุ thag มหิเถงโกเตนะเถระปุจักเเคนะธรรมะปัญโตเอโตปะเถสเวตินาชิตวามุนิโตตนเตชะสาขวัตุเมจยะมังคะลานิ

धानो दिन दिने शरते मतान् देहितवान् दे ने कविविधानोपा भवान् मोकां सुखां कदि कमय न महाकारुण नाथो हिताय सा पपाना कोरे तवा पारमे सा पा

केशा पामो नाम शोपा शो न सोमहो तो ये धे सो पदा के ना पदा ปทาคินามโนธรรมังปณีทิเตปทาคินาปทังคินานิกาตวานะลภันตาเทปาทานคิเน ภวะตุสาพมังคลางราคันตุสาพเทวตาสาพพอธานุภาเวนัสธาสเทภวันตุแมภวะตุสาพมังคลางราคันตุสาพเทวตาสาพธองมานุภาเวนัสธาสอเทภวันตุแม่ วะตุสัพพมังคะลังรักขัตตุสัมพะเทวะตาสัมผะสังฆานุภาเวนะสัทธาสโสทีภะวันตุเมมะยังภันเตวิสุงวิสุงรัขณัตถายะติสรณะนสหะ

ติสเนนะสหาปัญจศีลานิยาจามาปานาติปาตาเวรมณีสิ้าพะทธังสมาธิยามิทินาทานาเวรมณีสิ้าพะทธังสมาธิยามิกาเมสุ มิชาจาราเวรมณีสิกขาพะทังสมาธิยามิมุสสาวาทาเวรมณีสิกขาพะทังสมาธิยามิสุราเมรยาตชะปมาทธานาเวรมณีสิกขาพะทังสมาธิยามิ บทแผ่เมตตาให้ตนเองอหังสุขิโตโหมิขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขนิทุกโโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์อเวโรโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวรอพยาปัชโชโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งพวง อะนีโคโหโมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์กายทุกใจสุขีอัตานังปริหารามิขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดบดแพ่เมตตาให้สัพพสัตสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข เกิดแก่จะตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลยอพยาปัชชาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอเนคาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดพดแผ่ส่วนกุศลอิทังเมมาตาปิตูนังโหตุสุขิตาโหตุมาตาปิตโรขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้าขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้ามีความสุข อีทางเมยาตีนางโหตุสุขิตาโหตุยาตโยขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแกญ่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุขอีทางเมฆรุปปัชชาย,ยาจริยานางโหตุสุขิตาโหนตุครุปปัชชาย,ยาจริยาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูอุปชาอาจารย์ของข้าพเจ้า ขอให้ครูอุปชาอาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุขอิทังสัพพเทวตานังโหตุสุกิตาโหนตุสัพเพเทว,วาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวงขอให้เทวดาทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขอิทังสัพพเปตานังโหตุสุขิตาโหตุสัพเพเปตาขอส่วนบุญนี้ จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายทั้งปวงขอให้เปรตทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขอิทังสัพพะเวรีนางโหตุสุขิตาโนตุสัพเพเวรีขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขอิทังสัพพัสัตานางโหตุสุขิตาโหตุสัพเพสัตตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขทั่วหน้ากันเทิน